สวัสดีเด้อพี่น้องป้องปายสุขูสุคนเนาะค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง พร พารวยค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ย ผู้ใดได้มาเบิ่งมาชมคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์เนาะค่ะพี่น้องเนาะเห็นละทำบาปขาดทุนทำบุญได้กำไรเบิ่งทำบุญเด้อพี่น้องเอ้ยเสียขนของไปมูลนิธิเด็กกำพร้าอุดรเนาะค่ะพี่น้องเนาะไปพร้อมกันกับสายฝนค่ะพี่น้องค่ะไปพร้อมกับสายฝนนะคะพี่น้องเด้อคุณ รถ พร พารวยอีกคันหนึ่งเนาะคะพี่น้องเนาะขนของเต็มรถเนาะค่ะพี่น้องคะแต่ไปท่ามกลางสายฝนพี่น้องเอ้ยค่ะคลิปนี้เอาบุญมาฝากพี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง พร พารวยสุขุสุคนเนาะค่ะ ผู้ใดได้เบิ่งได้ชมคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องในเด้อค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งเลยพี่น้องเวลาเขาเฮ็ดบุญเนี่ยมันสิลำบากในจักหน่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเพราะฉะนั้นก็ ทำบุญนะมันทำยากแต่ทำบาปมันทำง่ายเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยละคนก็ บออีหลีกับบ่ใครทำบุญเนาะค่ะพี่น้องค่ะบางคนก็ว่ามันเฮ็ดยากเนาะค่ะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะอุปสรรคในการทำบุญเนาะค่ะฝนตกฟ้าฮ้องก็ต้องได้มาเพราะว่าเฮานัดหมายกับทางมูลนิธิเด็กกำพร้าอุดรแล้วเนาะค่ะพี่น้องนี่แหละเบิ่งเอาโลดพี่น้องเอ้ยก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนที่ได้ร่วมบุญมาบ่ว่าสิเป็น แป้งขนมเนาะค่ะพี่น้องค่ะเสื้อผ้าเนาะค่ะพี่น้องเด้อทุนการศึกษาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเบิ่งเอาพี่น้องเนาะค่ะจังไดก็กดไลค์กดแชร์เอาบุญนำกันจ้าพี่น้อง นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะท่ามกลางสายฝนนะคะพี่น้องเด้อค่ะ ของก็ได้เอาถุงดำห่อเอาพี่น้องเอ้ยฝนมันตกแห้งค่ะไปเอาบุญนำกันเนาะค่ะพี่น้องบ้านมูลนิธิเด็กกำพร้าอุดรบ้านข่าวสารนะคะพี่น้องเด้อไก่สิฮอดแล้วจ้าพี่น้องจ้า ถึงแล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อถึงแล้ว มาพร้อมกลางสายฝน ค่ะพี่น้องป้องไปค่ะพอดีมื้อนี้มากกับมาขอเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญเนาะค่ะเพิ่นได้นำ ขนมเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเลี้ยงเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มาแจกเด็กๆเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะโอ้มาเด้อพี่น้องเด้อมาเอาบุญนำกันเนาะค่ะเจ้าภาพใจดีสวัสดีค่ะเจ้าภาพท่านนี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอันนี้ทางทีมงานเจ้าภาพใจดีเศรษฐีใจบุญนะคะเด้อค่ะ อ้าวอนุโมทนาบุญนำนะคะเนาะค่ะ
โอ้ได้บุญหลาย
จ้า ค่ะฮอดแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะบ้าน ค่ะ ที่นี่บ้านอุดรธานีเด้อค่ะพี่น้องเด้อมูลนิธิเด็กกำพร้าเนาะค่ะพี่น้องอ่าผู้หญิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะเด็กน้อยเด็กผู้หญิงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิได้ร่วมบุญมา ผลไม้ขนมเนาะค่ะพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นเสื้อผ้าหน้าแพรเนาะค่ะพี่น้องพร้อมด้วยทุนการศึกษาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
ค่ะ หนึ่ง อาหันรับรับซองแล้วก็หันหน้ามาหน่อย ค่ะ ค่ะหนึ่งสองสาม โอ้ยเดี๋ยวเด้อโอ้ย
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะความสำเร็จนี่มีได้ย้อนพ่อแม่พี่น้องแฟนช่อง เอฟ ซี แฟนช่องของ Porn Pharui เนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเฮ็ดหยังก็ตามสั่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะสนับสนุนแอดมินมา ทุกอย่างเนาะค่ะอันนี้ก็เฮาก็มามอบทุนการศึกษาค่ะพี่น้องค่ะสนับสนุนเด็กน้อยกำพร้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อเกิดชาติหน้าสันใดเฮาก็สิได้ครบ ทุกอย่างเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่ลำบากเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นความเชื่อความศรัทธาส่วนบุคคลเนาะค่ะทำบาปขาดทุนทำบุญได้กำไรเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่นจังไดเฮาก็สะสมหน่อยไปหาหลายนี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะเพื่อเฮาสิได้บ่ลำบากเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็บุญนี่ก็ขอปั่นแจกไปหา เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่สนับสนุนมาบ่ว่าสิเป็น อ่าซอยซื้อแป้งทาโตเด็กน้อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นทุนการศึกษาก็ขอบคุณเนาะค่ะเจ้าภาพที่ได้เบิ่งคลิปนี้เด้อค่ะที่ได้ส่งเสื้อผ้าที่บ่ใส่แล้วเนาะค่ะเสื้อผ้าที่พอใส่ได้เนาะค่ะก็ถือว่าเป็นเสื้อผ้าใหม่ล่ะเนาะค่ะพี่น้องเนาะที่ส่งมาให้แอดมิน Porn Pharui ได้นำมามอบให้ทางมูลนิธิอีกส่วนหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขออนุโมทนาบุญกับ เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะที่ได้ส่งเสื้อผ้ามาให้แอดมิน Porn Pharui เป็นสะพานบุญ นำมามอบให้มูลนิธิเฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะเด็กกำพร้าอุดรเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะสถานที่ นี่ก็ถือว่าต้องซอยเหลือเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นขาดเพิ่นแช่นอันใดก็พี่น้องค่ะ
เพิ่นนั่นวันแล้วเข้ามาอยู่วันเพิ่นได้อันอิหยังก็สิบสองล้านอิหยังก็ได้สามสิบล้านแล้วบ่บ่เห็นมา
ค่ะ กลับมาคือเก่าค่ะขึ้นฮอดก็ถึงค่ะสสวัสดีอีกรอบนึงนะคะนะคะ
สุดยอดค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็ขึ้นฮอดเด็กน้อยเฮาคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะเดี๋ยวทางครูบาอาจารย์เพิ่นก็ให้ติดต่อได้แอดว่าเช็คให้นำแน่เด็กน้อยมีจักคนเพื่อได้มาเลี้ยงอาหารกลางวันจังซี่นะคะครูบาอาจารย์ทางวัดค่ะ
ค่ะ อ๋อจ้าจ้า ค่ะค่ะ
ค่ะตอนนี้ทางเด็กน้อยเฮานี่ส่วนมากสิขาดแคลนอันใดแน่ค่ะส่วนมากสิแบบยังขาดของใช้ของสอยหยังบ่ค่ะ
แมนค่ะ
ค่ะ
ช่วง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 นี้เนาะก็มีอันเด็กน้อยเขามาใหม่หลายเป็นเด็กอ่อนน่ะจ้ะ
ค่ะ โอ้เด็กอ่อน
เป็นเด็กเล็ก
ค่ะ
เด็กเล็กแต่เดิมน่ะ มันจะมีแค่สี่สิบสองเนาะแต่ทุกวันนี้น่ะมีถึงหกสิบหกสิบหกคน
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเยอะขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ก็อยากได้อะไรนะเขาเรียกสบู่เหลวเนาะที่
แพท อ๋อสบู่เหลว
ที่ที่น้องอาบแล้วมันไม่แพ้นะ ไม่เป็นผื่นไม่เป็นอะไรน่ะ
ค่ะ
อ่าสบู่สำหรับเด็กอ่อนนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ กับแป้งแคร์แป้งอะไรแป้งเด็กเนาะ
ค่ะจ้าจ้าค่ะ แล้วก็พวกแพมเพิร์สอะไรอย่างนี้แหละ
โอ้ ค่ะอ๋อเพราะเด็กเข้ามาใหม่กี่คนนะคะ
ค่ะ เด็กเด็กตอนนี้เด็กอ่อนนะคะแรกเกิดอ่ะ ถึงหกปีน่ะ มีอยู่ที่หกสิบหกคน
อ๋อ ค่ะหกสิบหกคนค่ะ
ค่ะ ค่ะ นอกนั้นก็เป็นเด็กโต เพราะว่าทั้งหมดมีอยู่สองร้อยยี่สิบเนาะ
ค่ะ สองร้อยยี่สิบค่ะอ๋อค่ะ
ค่ะค่ะสองร้อยยี่สิบคน
ค่ะ ยังไงถ้ามีทุนสนับสนุน
ค่ะ
เดี๋ยวแอดจะมาสนับสนุนทันทีเลยค่ะ
จ้า จ้าจ้าไอบอกคุณไปกับเพื่อนๆที่เขาอยากมาก็ได้เนาะ
ค่ะ อ่า ค่ะเนาะค่ะ
ถ้าใครอยากมาก็มาเยี่ยมกันอะไรอย่างนี้
ค่ะ
กับเก้าอี้
ค่ะ
เก้าอี้ยังไม่พอนะเก้าอี้น้องอ่ะ
อ๋อเก้าอี้
มันเก่าแล้วมันผุพอเวลาเขานั่งแล้วมันหัก
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยบอกบุญไปแต่ว่ายังไม่ครบเพิ่งได้กี่ตัวเอง
ค่ะ อ๋อค่ะ
มันขาดอยู่สองร้อยตัว แล้วมันมันเก่าแล้วพอเด็กเขานั่งอ่ะ
ค่ะ
เด็กก็จะโตเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขามันมันคาหงายหลังเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ
อ๋อ เหมือนมันทรุดมันโทรมแล้วเนาะมันหลายปีค่ะ
ก็ ใช่ใช่ใช่มันเปราะ
มันหลาย ค่ะมัน
ก็เลยบอกรับบริจาค
ค่ะเก้าอี
จ้าจ้า
้
จ้า
แพนเพิร์ส
จ้า
แป้งเนาะ
แป้งแล้วก็สบู่เหลวเด็กอ่อน
สบู่เหลว ค่ะโอ้
จ้าจ้า
ค่ะเดี๋ยวยังไง
นอกนั้นก็ธรรมดาเรานี่แหละของกินของใช้พวกนมเขาเรียกอะไรนะ
ค่ะ ค่ะ
นม ยู เอส พี
ค่ะ
อ่าให้ลูกๆได้กินได้บำรุงเขาเนาะเพราะบางคนก็ผอมมาไอ้อะไรนะ
ค่ะเรา
ข้างหลังน่ะคมๆ
เออ ค่ะอ๋อ
พอมาอยู่กับเราจะได้สมบูรณ์ขึ้นบ้าง
อ๋อ ค่ะ
<laughs> อันนี้ช่วยกันขอบคุณหลายๆเด้อจ้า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 
ค่ะ ค่ะเช่นกันค่ะ เดี๋ยวยังไงแอดสนับสนุนอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะค่ะค่ะขอบพระคุณมาก
ค่ะค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะคิดคิดถึง
ค่ะ
ลูกๆบ้านอุดรธานีค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ คลิปนี้ก็ยังมีที่เด็ดฝากตอน เอฟ ซี แฟนช่องคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องเด้อสำหรับตัวดีตัวเด็ดเท่านั้นก็สิเป็นห้าหกเก้านะคะ พี่น้องค่ะหกสามเก้านะคะสำหรับเลขสองตัวนะคะหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลหนึ่งหกสามห้าค่ะ พี่น้องค่ะถ้าผู้ใดมักก็จัดจวดจวดถ้าบ่มักก็ผ่านไปนะคะทางช่องเสนอเป็นแนวทางฝากตอนเท่านั้นนะคะ พี่น้องเนาะถือผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะ พี่น้องค่ะก็อยากให้พี่น้องมีโชคมีหมานนำกันค่อยนำมาเสนอฝากตอนเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอขอบบุญขอบคุณ เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนเนาะค่ะที่เขามาเป็นกำลังใจเรื่อยมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะขอยก เอฟ ซี แฟนช่องสุขุสุคนขึ้นเหนือหัวเหนือเกล้าเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะเป็นแอดนี่ถือว่าเป็น เอฟ ซี ทุกๆท่านนี่เป็นคนที่มีพระคุณกับแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะบ่ว่าแอดมินสิสร้างน้ำบ่อก่อศาลาเฮ็ดจีบบัวฐานบัวหล่อพระเนาะค่ะพี่น้องก็ได้สนับสนุนเรื่อยมาบ่ว่าสิเฮ็ดบุญวัดวาอารามต่างๆเนาะค่ะถ้าบ่มี เอฟ ซี แฟนช่องก็บ่มีความสำเร็จไปได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะความสำเร็จนี่ก็คือบอกได้เลยเต็มปากเต็มคำค่ะพี่น้องค่ะความสำเร็จมีได้เพราะ เอฟ ซี แฟนช่องคอยสนับสนุนเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับ เอฟ ซี แฟนช่องที่บ่ข้ามโฆษณาก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเร็วๆเด้อพี่น้องเด้อที่บ่ข้ามโฆษณาของแอดมิน พร พารวยเนาะค่ะค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้ เอฟ ซี แฟนช่องทุกๆท่านเนาะค่ะโชคดีมีเงินใช้เนาะค่ะพี่น้องค่ะตลอดไปเด้อค่ะพี่น้องเด้อเพราะว่าเป็น เอฟ ซี พร พารวยนี่ก็อดสาฟังสักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะบางท่านก็บอกแอดมินเจ้าจะเว้ามากหลายว่าซั่นเนาะค่ะถ้าบ่เว้ามากบ่ได้เนาะค่ะต้องเว้าหลายๆมันค่อยสิครบสิบนาทีจ้ะพี่น้องจ้าขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีจ้า